สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับ OnnyNewzealand อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกันสิมาในสไตล์แบบใดแซ่บนัวหรือว่าสิอิหยังจั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจคุณยาย แย่ออนนี่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมมากด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้คุณยายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเรามาไปกันค่ะ ว่าสิมาในรูปแบบใดเนาะมื้อนี้เนาะ คิดฮอดคิดถึงกันหลายหลายมาสไตล์อีสานอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาความแซ่บความนัวมาพร้อมกันตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วก็มื้อแลง มื้อเย็นเนาะค่ะเนาะ รวมภาพอร่อยๆมาฝากนะคะ กินหยังก็อยากให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ อยากให้ได้มาแซ่บมานัวนำกันนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ การเห็นแซ่บเห็นนัวก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ เว้าบ่ถูกเว้าผิด อันจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ มันแซ่บมันนัวมันอยากให้ฮู้อยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะ แบบสไตล์ OnnyNewzealand นี่ล่ะค่ะ ส้มตำก็มีทั้งเม็ดทานตะวันเนาะค่ะเนาะ ใส่แทนผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาแซ่บหลายค่ะ เห็ดเข็มกะดอกใหญ่ๆอวบๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาผัดน้ำมันหอยใส่หมูกรอบ เอ้ย เว้าไปเพิ่งกิน กินอิ่มแล้วโพดได้ค่ะ แต่น้ำลายก็ยังไหลอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็อยากให้ฮู้อยากให้เห็นอยากให้แซ่บ เพื่อแบบว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ก็สิได้ไปลองเฮ็ดตามเนาะค่ะเนาะ อยากให้รู้อยากให้เห็นอยากให้ได้กินรสชาติมันสิแซ่บสินัวส่ำใดนะคะ เพื่อเปลี่ยนสไตล์จากต้มจากแกงหรือว่าจากจั่งใดมาเฮ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ส้มตำตอนเที่ยงเด้อค่ะเด้อ ส้มตำส้มตำมาแต่ไปเที่ยวสวนซากุระมาเนาะ หิวๆหลาย ใส่เลยค่ะส้มตำเผ็ดๆมื้อเที่ยงนี่นะคะ
No, I think, yeah,
แล้วก็ต่อมาแล้วก็เลยมามื้อเย็นนี่ก็ ใส่เลยค่ะ ผัดเห็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจมาฟังจนจบ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า